แอดอาร์สวัสดีครับ วันนี้อยู่เกม Gran Saga Idle KNIGHTSxKNIGHTS ครับผม เป็นตัวเกมแนว Idle RPG เนอะงานคุณภาพอีกแล้วครับ งั้นเราไปดูกันว่าตัวเกมมีระบบอะไรบ้างครับ หลังจากเข้าเกมครับ เราจะเห็น UI ค่อนข้างสะอาดตาเนอะโอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูการตั้งค่าของเกมครับ ก็จะมี mailbox ต่างๆครับ ก็คือเมลที่เข้ามาเนอะแล้วก็ข้อมูลต่างๆ ก็จะเป็น Save Bat Achievement นะ Unlockable แล้วก็ Event ผมจะมาดูที่ Setting นะการตั้งค่าของเกมนี้ก็จะมีการตั้ง Frame Limit นะหรือ Resolution ครับ ก็คือขึ้นอยู่กับสเปคคอมของเพื่อนๆได้เลย ส่วน Language เนี่ยก็จะมีหลายภาษาแต่ยังไม่มีภาษาไทยนะครับ Manage Account ก็คือสามารถลิงก์ Google iOS แล้วก็ Facebook ได้ครับผม มาดูที่โปรไฟล์ต่อ โปรไฟล์แล้วก็สามารถเปลี่ยนไอคอนเป็นตัวละครที่เรามีได้ครับ แล้วก็กด Confirm ได้เลย ส่วน Rename ก็เปลี่ยนได้ครั้งหนึ่งถ้าครั้งต่อไปก็เสียเพชร โอเคครับ งั้นเรามาดูวิธีการเล่นของเกม Idle นะ วิธีการเล่นก็กดที่ตรงนี้ได้เลยครับ เป็น Quest เนาะ นี่ ซึ่งตอนนี้ก็คือ clear stage อยู่ที่ 58 ครับผม เราสามารถดำเนินการตาม quest เนี่ย ซึ่งตอนนี้ผมถึง quest ที่ 274 แล้ว โอเค ซึ่งเขาให้เคลียร์ stage 58 ก็คือ stage บอสนะ เวลาเราตีไปสักพักหนึ่งครับ ก็จะมีสะสมแล้วก็เจอบอส เราสามารถกดที่รูปบอสเพื่อท้าทายบอสได้เลยครับ สำหรับมุมกล้องของเกมเนี่ยก็จะสามารถปรับเห็นไหมครับ เราสามารถ เล็งไว้ที่ตัวละครไหนก็ได้ครับ แล้วก็สามารถปรับ คูณ เข้าไปใกล้เห็นไหมครับแล้วสลับตัวละครได้เนาะแล้วก็สามารถแชทได้ครับ สมมุติเราไม่อยากให้หน้าจอไกลก็ เล็งตัวไหนสักตัวหนึ่งก็ได้ครับผมขึ้นอยู่กับความชอบเลย นี่ครับ อันนี้ก็คือระบบการเล่นของเกมเนาะซึ่งแนวก็จะเป็นแบบนี้เกือบทุกเกมอยู่แล้วครับ ที่เหลือก็อยู่ที่ระบบ วิธีการสู้บอสก็เหมือนกันครับ เราจะต้องกำจัดบอสให้ก่อนหลอดสีม่วงด้านล่างเนี่ยหมด ถ้าหลอดสีม่วงหมดเนี่ย แล้วกำจัดบอสไม่ได้แล้วก็จะไม่ถือว่าผ่านนะครับ อันนี้เคลียร์แล้ว แล้วก็ทำ quest ต่อไปได้เลยครับ กำจัดศัตรู อันนี้คือระบบการเล่นของเกมนี้ครับผม งั้นเรามาดูเมนูต่างๆที่อยู่ด้านบนนะว่ามีอะไรบ้างครับ เมนูแรกเลยก็คือเป็นการ buff นะครับ ตรงนี้เนาะส่วนเมนูที่2ที่เป็นลูกเต๋าก็คือทอยลูกเต๋าเพื่อรับของรางวัลครับผม ส่วนอันนี้ก็เป็นระบบของ Idle ทั่วไปครับที่ ออนไลน์หรือว่าเราอยู่สักพักเนี่ยก็จะใช้เวลาในการนับนะแล้วก็จะมีทรัพยากรให้ อันนี้ก็เป็น Battle Pass ครับก็กดเก็บได้เลย จะมี Quest Pass แล้วก็ Knight Order Level Pass เนาะ ส่วนตรงนี้ก็อุดหนุน Support Game Owner นะก็สามารถเติมเงินตรงนี้ได้เลยครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกเหมือน Achievement ต่างๆของเราครับผม อันนี้ก็จะเป็น Quest เนอะแล้วก็กดเคลมได้เลย ซึ่ง Quest ก็จะมี Daily ก็คือรายวันเนอะ Weekly รายสัปดาห์ แล้วก็ Repeat ก็ Quest เดิมๆซ้ำๆที่เพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆครับ กดเคลมได้เลยครับผม ตัวเกมนี้แจกค่อนข้างเยอะ ส่วนตรงนี้เป็น ฟังก์ชัน faction สิเป็นฝ่ายเนาะ เกมนี้จะมีระบบ ที่เรียกว่าเป็นฝ่ายตัวละครเป็นกลุ่มครับเห็นไหมครับเขาจะมีกลุ่มของเขาเนอะซึ่งถ้าได้กลุ่มมาเนี่ย แล้วตัวละครครบเนี่ยแล้วก็จะสามารถเคลมพวกเพชรได้ก็เข้ามากด claim all ได้เลยครับ นี่ เราเห็นตัวไหนแดงก็เข้ามากดได้เลยครับเพราะว่าเรามีตัวละครครบทีมของเขาแล้วคือฝ่ายของเขาครบเนี่ย ตัวละครที่เราเปิดได้ครบนี่ก็ กดมาเคลมครับอย่างที่2ก็คือ relationship นะก็คือความสัมพันธ์ของตัวละครครับก็สามารถอัปเกรดได้ครับถ้าเรามีตัวละคร ก็จะเพิ่ม stat ให้ตัวละครเราเนาะ ก็แนะนำว่าถ้ามีตุ่มสีแดงเนี่ยเราก็สามารถเข้ามาแล้วก็กด เคลมได้เลยครับรับรางวัลรัวๆ โอเคครับอันนี้ก็คือ ranking ครับผมก็ดู rank ชาวบ้านเขาแล้วก็กดรางวัลเนาะจะมี reward ให้ครับแต่อันนี้ผมเคลมไปแล้ว โอเค ก็น่าจะไม่ขาดอะไรแล้วสำหรับระบบข้างบนงั้นเราไปดูระบบข้างล่างบ้างนะ ข้างล่างเริ่มจาก shop ก่อนเลยกันครับผม shop เนี่ยก็จะเป็นกาชาของเกมครับเพราะจะมีการเปิด10 30แล้วก็300ซึ่งมีค่อนข้างหลายตู้นะครับ นี่ก็จะมีตัวละครต่างๆเนาะ แต่ผมจะเปิดตู้หลักเพราะว่าผมจะมีตั๋วค่อนข้างเยอะนะวิธีการเปิดก็สามารถกดได้เลยแล้วแต่จะเปิด330เปิดทีละ30ก็ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมี quest ให้เปิดทีละ10เรื่อยๆนะถ้ามีแสงสีแดงแบบนั้นแปลว่าได้ตัวละครที่เป็นระดับสูงสุดของเกมครับผม นี่เห็นไหมครับ จูดี้ อันนี้ก็คือการเปิดกาชาเนอะ Artifact ก็คืออุปกรณ์สวมใส่ที่ อัปเกรดของตัวละครเราซึ่งตอนนี้ผมไม่เปิดนะ อารมณ์ให้มองว่าเป็น อาวุธ ของเกมหรือเครื่องประดับของเกมที่ใส่ให้ตัวละครครับ Shop ก็ทั่วไปเลยใช้เพชรซื้อครับแล้วก็สามารถซื้อค่าประสบการณ์ต่างๆได้ Daily ครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็น Challenge ครับ Trial of Water เนี่ยก็จะเปิดเป็นช่วงเวลาผมยังไม่สามารถเข้าได้นะแต่จริงๆระบบก็คือเป็นการต่อสู้ครับ Arena ตอนนี้ผมก็ยังเข้าไม่ได้เหมือนกันครับ ไม่แน่ใจว่าเปิดเป็นช่วงเวลาหรือเปล่านะแต่ว่าผมเข้าไม่ได้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น dungeon ซึ่งยังไม่สามารถเปิดได้ต้องเปิดที่ Quake 284 อธิบายให้เข้าใจง่ายคือเป็น ระบบ ฟาร์มทรัพยากรของเกมนะครับผม โอเคมาดูที่กระเป๋ากระเป๋าเนี่ยจะแบ่งเป็น อาหารเนาะ food ก็คือสามารถ buff ได้เวลาเรากินเนาะ อันนี้ก็จะเป็นของใช้ครับสมมติถ้าเรามีเหรียญ EXP ต่างๆเนี่ยก็กดใช้ไปได้เลยครับผม ก็จะได้เข้าสู่การ EXP เนาะเพื่อไปอัพเลเวลของตัวละครนะครับ โอเค Consumable นะครับผม โอเคงั้นเราไปดูระบบตรงนี้ครับผมก็คือการอัปเกรด ของตัวละครก็เป็นเหมือนแนว Idle ของเกมอื่นๆครับก็จะมีอัพ stat ไปเรื่อยๆโดยใช้เงินเนาะแล้วก็จะมี potential เนี่ยก็จะเป็นอัพโดยใช้ของอย่างอื่นแทนนะแต่ผมยังไม่เปิดแต่จริงๆก็คืออัพ stat เหมือนกันนะครับ งั้นเรามาดูระบบสุดท้ายของเกมครับ ก็คือตัวละครนะครับฮีโร่ของเรานะก็จะมี artifact ที่เป็นของสวมใส่ที่ผมเปิด quest ที่ 360 เนาะยังไม่เปิด ซึ่งฮีโร่เนี่ยก็จะมีการจัดทีมครับ วิธีการจัดทีมก็ค่อนข้างง่าย ก็เลือกตัวละครที่เราต้องการใส่ครับ เห็นไหมครับ แล้วก็กด add เนาะ Hero Info ก็คือข้อมูลของตัวละครครับ ตัวเกมเนี่ยก็จะมีบอกธาตุต่างๆเนาะ โอเค เดี๋ยวผมลองเลือกตัวนี้เข้าทีมให้ดูเนาะ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ แล้วก็แค่ add เข้าไปแล้วก็เลือกตัวละคร หรือจะเลือกตัวละครที่อยู่ในนี้สลับกับตำแหน่งอื่นได้ครับผม ตัวปืนแล้วก็ให้มาอยู่ด้านหลังๆเนาะ โอเค นี่ก็คือการสลับตัวละครเนาะสำหรับตัวละครเกมนี้ไม่ค่อยได้มี จะเรียกว่าไม่ค่อยได้มีระบบของตัวละครเยอะครับ ก็มีแค่อัปเกรดเลเวลเนาะซึ่งได้จาก การเปิดพวกกระเป๋าเนี่ยนะครับผม ก็อัปเกรด สำหรับถ้าเราได้ตัวละครซ้ำครับ มันก็จะมี ตัวสีแดงขึ้นเนาะแล้วก็กดที่ Limit Break แต่ผมไม่แนะนำให้กดตรงนี้เสียเวลาครับ ตรงนี้ครับระบบข้างล่าง ข้างไม่ใช่ข้างล่างตรงกลางหน้าจอจะมีคำว่า Limit Break All กดเลยครับ ตัวเกมค่อนข้างดีมาก คือจะ Limit Break ทุกตัวที่ซ้ำได้เลย ยิ่งเราเปิดกาชาเยอะก็จะได้ Limit Break เยอะเนาะ เพราะจะมีตัวซ้ำเยอะครับ หลังจากเราเปิด Limit Break เสร็จเราจะเห็นปุ่มหรือว่าตัวเซน เป็นแจ้งเตือนสีแดงเงี้ย คือ เวลาหลังจากเขา Limit Break เนี่ยเขาจะได้เพชรครับผม ก็กดเข้าไปรับได้เลย นี่ครับ ไปรับ ตัวเกมนี้แจกค่อนข้างเยอะเลยครับผม โอเค งั้นเรามาอธิบายตัวละคร ในเชิงลึกกันเนาะ ตัวละครของเกมนี้ก็จะมีแบ่งเป็นธาตุไฟ ลม ดิน น้ำ แสง แล้วก็มืด แล้วก็ไร้ธาตุ เราสามารถฟิลเตอร์เฉพาะธาตุได้นะครับผม สมมุติอยากเล่นธาตุไฟเนาะ อยากเล่นธาตุลมเนี่ยก็ฟิลเตอร์ได้เลย แล้วก็ยังมีประเภทของ ตัวละครนะ แท้ง สายเวท สายโจมตี สาย range โจมตีไกลเนาะ นี่ครับ แล้วก็ระดับของดาวเนาะ ซึ่งตอนนี้ต้องกดออไปก่อนครับ เพราะว่าดาวผมยังไม่สูง อันนี้ก็คือจะเป็นระบบของฮีโร่เกมนี้ครับผม โอเคครับ งั้นเรามา recap ตัวเกม Gran Saga Idle: KNIGHTSxKNIGHTS กันนะครับ ตัวเกมเป็นแนว Idle นะที่มาพร้อมทุกระบบอำนวยทุกความสะดวกที่ผู้เล่นคิดถึงจริง UI สวย สายชิลนั่งมองก็เพลินแล้วครับผม แถมยังมีทั้ง iOS และก็ Android ด้วยนะครับ ยังไงตรงนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ